เอาเลยไหม
สวัสดีครับ วันนี้เพจ Master Used Car นะครับ พามาดูที่ตรวจสภาพเช็ครถ สองร้อยสิบ รายการของเรานะครับ ก่อนที่จะไปตั้งขายที่โชว์รูม Master Used Car สาขาอุบลครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ เอ็ม เอ็ม Boss Service ครับ ของสาขาอุบลจะตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลนะครับผม เดี๋ยวมดจะพาเข้าไปดูครับว่ารถทุกคันที่เราไปตั้งขายเนี่ยเราผ่านการตรวจสอบอะไรมาบ้างนะครับ คือเราเป็นศูนย์ขายรถคุณภาพครับ ช่างของเราก็เป็นช่างที่มีคุณภาพนะครับ ศูนย์ตรวจสอบรถก็เป็นศูนย์ตรวจสอบที่ได้รับคุณภาพนะครับ ผมไม่ไม่ได้เป็นอู่ซ่อมรถที่เป็นอู่แบบทั่วไปครับ ของเราเป็นบริษัทชัดเจนนะครับ
ดูอุปกรณ์
จับจับเนี่ย หาอะไรคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับด้วยวัน
ก็เรา service ทั้งรถทางแบรนด์ยุโรปนะครับ แล้วก็รถรถแบรนด์ญี่ปุ่นครับผม ให้ลูกค้ามั่นใจในเครื่องมือได้เลยครับ เพราะว่าเราสามารถ service ได้ทั้งทั้ง Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับผม
มีเครื่องมือเราครับ มด ดูเครื่องมือหน่อยมด
ครับ
ในมาตรฐาน
ได้มาตรฐานครับ
สุดๆครับ
เครื่องมือก็จาก Bosch ครับ มาตรฐานยุโรปนะครับ
นี่ครับ เครื่องตั้งศูนย์ เครื่องถ่วงล้อครับ ก็มีช่างนะครับ ชำนาญการแต่ละยี่ห้อ
ใช่ครับ
ครับ นี่ครับ ช่างโก้ ช่างโก้ครับ มือหนึ่ง มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งไปแล้ว นี่มือสอง
นี่ท่านอาจารย์มือหนึ่งครับนี่
ลงมาลงมา
ครับ ก็มีอะไหล่ยางนะครับ แล้วก็อะไหล่ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ
เออไปถอยบาน
นี่ครับ มั่นใจได้นะครับ
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ่อมทุกยี่ห้อครับ เดี๋ยวมาดู ห้องผู้จัดการครับ
อันนี้มันได้ถ้ามีหลีมันได้เลยอะไร
อันนี้ ท้ายลงเพจคนกดไลค์เป็นแสน
ต้นอะไรเป็นแสน
นะครับ มาเจอกับผู้จัดการครับ นั่งอยู่คนเดียว
ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อรถจาก Master Certified Used Car ไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามา service ที่ เอ็ม เอ็ม เอส Boss Service ได้ครับ ที่หลังเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลนะครับ ผมก็จะเข้ามาหาผู้จัดการได้เลยครับ
ผู้จัดการทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
อ่า มาถึงรถเราครับ
เดี๋ยวมดจะพามาดูนะครับ
มด
รถคันนี้กำลังจะส่งมอบนะครับ พอรถทุกคันที่เรากำลังจะส่งมอบครับ ทางบริษัทจะนำรถมาตรวจสอบที่ เอ็ม เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Service สองร้อยสิบ รายการครับผม เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับกับคุณภาพนะครับผมซื้อรถไปหายห่วงครับ เรามีการรับประกันให้นะครับผมมีปัญหาอะไรเอาเข้ามาที่ เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Service สาขาอุบลได้เลยนะครับ สวัสดีครับ